เตรียมหัวใจของคุณเอาไว้ให้พร้อม เพื่อพบกับดีว่าสาวเจ้าของห้ารางวัลแกรมมี่อวอร์ดเธอจะสะกดหัวใจของคุณให้หยุดเต้น ด้วยเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์และทรงพลัง มารายแครีกำลังจะมา สามสิบ ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี เริ่มจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา สวัสดีค่ะ ชาวคลิกอยู่กับดีเจมะปางสุดแซ่บเน้นขายความฮาไม่เน้นขายสวยนะคะ ที่ เก้าสิบแปดจุดห้า คลิกทุกแนว ช่วงเช้าแบบนี้มะปางมา mix and ไม่ match เพลงมันๆให้กับชาวคลิกได้เริ่มวันนี้กันอย่างคึกคัก หรือหากชาวคลิกคนไหนอยากจะให้มะปาง mix เพลงไหนให้ หรือว่าอยากขอเพลงเพราะๆเพลงไหน ส่งมาได้เลยค่ะที่ สี่หกแปด เก้าเก้าศูนย์ห้า ตอนนี้ไปโยกกันเลยกับเพลงของสาวแซ่บทั้งหลาย Bang Bang จากเจสซี่เจ อาริอาน่า นิกกี้มินาช Shake It Off จาก Taylor Swift และ Booty จาก Jennifer Lopez ไปกันเลย